มีความสุขให้มากๆกับชีวิต ไม่ว่าใครที่ดูอยู่คุณทำอะไรอยู่ อย่าลืมนะครับว่าคุณมีชีวิตแค่ครั้งเดียว ดีกับคนที่บ้านคุณให้มาก ลุกขึ้นมามีสติกับชีวิตเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าไม่
พนักงานประจำหรือทำออนไลน์อยู่แล้ว แล้วบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วว่ะทำไมพี่ไม่ประสบความสำเร็จวะทำไมพี่วันนี้พี่เจอเครื่องมือเดียวกัน มันเป็นแค่ option นะมันเป็นอะไรที่แบบน้อยมาก เราต้องการ skill set เราต้องการเครื่องมือวิธีการทำงาน แต่จริงๆแล้วปัญหาพอมาศึกษาและคิดดูใหม่เฮ้ยไม่ใช่ว่ะทำไมวันนี้หลายๆคนทำงานออนไลน์ทำไมจิตตกทำไมบางคนผลลัพธ์น้อยและทำไมบางคนถึงออกจากออกจากอาชีพไปเลยก็มีปัญหาเพราะอะไรเพราะในใจของเขายังไม่แข็งแรงพอไง ในใจของเขายังไม่แข็งแรงเขายังไม่รู้วิธีการดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ และคอร์สที่ Action Camp ที่เขาใหญ่โดยโค้ชเคนไม่หาเขาสามารถกระชากโอ้ใช้คำว่ากระชากกระชากจิตวิญญาณที่ในใจที่บอกเฮ้ยแกแกต้องตื่นดิวะที่แจ้งเกิดจากคอร์ส Action Camp ที่เขาใหญ่โดยมีโค้ชเคนเป็นสอบเป็นครูโค้ชสอนนะคะสามารถดึงจิตวิญญาณข้างในจิตใจที่บอกเฮ้ยแกตื่นดิวะลูกแกยังรออยู่นะเว้ยพ่อแม่แกเนี่ยแก่แล้วนะเว้ยต้องต้องใช้เงินเยอะในการดูแลเลยบอกว่าคุณขาวันนี้ที่โค้ชเจอทั่วประทับใจจากคอร์สนั้นมาแล้วแล้วคุณขาทางโค้ชเคนได้ส่งได้ส่งสารมาส่งสารมาหาบอกว่าวันนี้โค้ชเคนจะมาที่กรุงเทพจะมากรุงเทพที่คือซึ่งโดยปกติโค้ชเคนอยู่ที่เชียงใหม่เนาะจะมาที่กรุงเทพแล้วมาเปิดคอร์สสอนการดึงการเปลี่ยนการเปลี่ยนโลกภายในสู่โลกภายนอกแล้วดึงจิตวิญญาณเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้ทำออกมาให้ได้ก่อนพอคุณดึงดึงจุดประกายภายในพุ่งทะยานออกภายนอกทุกคนค่ะผลลัพธ์คุณจะออกเลยถึงบอกว่าวันนี้ทำไมหลายๆคนอะทำออนไลน์มาแล้วสักพักหนึ่งทำไมอะฉันชอบจริงทำไมวันนี้ฉันไม่รวยสักทีวะทำไมวันนี้ฉันยังไม่มีผลลัพธ์สักทีเพราะคุณยังไม่รู้วิธีการดึงศักยภาพภายตัวเองดึงออกมา